อยู่ที่บริเวณ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้อยู่ที่บริเวณบ่อขยะกับโครงการปลูกต้นไม้ลดภัยโลกร้อน กิจกรรมปลูกต้นไม้ 12 สิงหาคม ปลูกต้นไม้วันวิสาขบูชา วันต้นไม้ประจำปีของชาติ และปลูกหญ้าแฝกตามแนวพระราชดำริ โดยกองช่างเทศบาลเมืองอรัญประเทศ โดยนายกรชัยธนาศรีกุลนายกเทศมนตรีค่ะ
ดวงใจอาดู ของนักดนตรีทุกคน ต้องหาเงินเจือจูน อุ้มบุญกันต่อไป ลูกน้อยยังเล็กเล็ก ภรรยาวัยสดใส อยู่เคียงข้างกำลังใจ ในถนนสายดนตรี ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู เป็นมือกีตาร์กีตาร์คิงมีกีตาร์เป็นร่างกายหัวใจวิญญาณ ทำงานมานานบ้านยังเช่ารถยังผ่อนยุค GI เมืองอุดรยุคเฟื่องฟู VIP เล่นดนตรี underground ร้องเรื่องราวชาวเฮฟวี่ผ่านมานานจนวันนี้ มีแค่กีตาร์ตัวเก่า ยืนดีดกีตาร์ตลอดคืนเพื่อความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู เป็นมือกีตาร์กีตาร์คิงมีกีตาร์